โจคิม ทอล์ค Knowledge is freedom Golden Time ช่วงเวลาทองคำ อาวุธแห่งความสำเร็จ เนื้อหาคุณค่าจากเรา รับฟังได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ก่อนจะรับฟังพอดแคสต์ช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ Hello everyone สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โจคิมพอดแคสต์กับผมโจคิม สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นปฐมฤกษ์เริ่มต้น เปิดด้วย อี พี แรกนะครับ ซึ่งการเริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งผมก็จะมาพูดถึงความรู้ที่สำคัญที่สุด จากประเทศประเทศหนึ่งที่มีระบบการศึกษาดีที่สุดในโลก หลายคนอาจจะรู้นะครับ นั่นคือประเทศสิงคโปร์ และ episode นี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับคนทั่วโลก ในตอนนี้นะ นั่นก็คือเรื่องของ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง เราจะไปมองที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ นั่นก็คือสิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยเคยประกาศแผนยุทธศาสตร์ ฉบับแรกมาก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้เป็นฉบับที่สองนะครับ เกี่ยวกับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งเรียกว่าเป็น Singapore National เอ ไอ Strategy เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่วางโดยคณะรัฐบาลนะครับ หรือเรียกย่อๆว่า เอ็น เอ ไอ เอส อันนี้ก็คือ สองจุดศูนย์ หรือฉบับที่สอง เพราะเขาได้ออกฉบับแรกนะครับ มาตั้งติตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เห็นไหมว่าสิงคโปร์เนี่ยให้ความสำคัญนะครับ เรียกว่าเป็นผู้นำ เรียกว่าเห็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็รัฐบาลให้ความสำคัญมากต่อประชาชน แผนยุทธศาสตร์ฉบับนี้เนี่ยมองว่า เอ ไอ เนี่ยเปลี่ยนสถานะจากสิ่งที่ควรมาสู่สิ่งที่จำเป็น from opportunity to necessity เปลี่ยนจากโครงสร้างแยกย่อยมาเป็นระบบ หรือ from project to system และเปลี่ยนจากเรื่องเฉพาะของประเทศมาเป็นเรื่องระดับโลก หรือ from local to global รองนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ก็มี ซึ่งท่านได้กล่าวเปิดงาน และก็บอกว่าก่อนหน้านี้ เอ ไอ เป็นแค่การตรวจหาแพทเทิร์น แต่ตอนนี้ เอ ไอ กลายเป็นระบบที่ซับซ้อน มีทักษะที่ตอบโต้ได้มากขึ้น และอีกไม่นาน เอ ไอ จะมีทักษะเหมือนมนุษย์ สามารถตัดสินใจได้เอง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์และสังคม ดังนั้นเป้าหมายก็มีอยู่สองข้อ หนึ่ง Excellent สิงคโปร์จะต้องเป็นประเทศที่เก่งด้าน เอ ไอ ในระดับโลก สอง Empowerment สิงคโปร์จะเชิญชวนให้ประชาชนและธุรกิจในประเทศ มาพัฒนาด้าน เอ ไอ แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำด้วยกัน สิ่งที่สิงคโปร์จะทำมีด้วยกัน สิบ ข้อแบ่งออกเป็น สาม หมวดใหญ่ หนึ่ง เอ ไอ Century of Excellence เชิญชวนให้ภาคธุรกิจมาตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนา เอ ไอ ในสิงคโปร์ สอง นำ เอ ไอ มาใช้ในระบบ เอ ไอ ฝั่งรัฐบาลเพื่อสนับสนุนการทำงานของข้าราชการ โดยมีแอปที่ชื่อว่า Peer สาม จัดลำดับความสำคัญของงบประมาณวิจัย สี่ เชิญชวนนักวิจัยนักพัฒนาในระดับโลกย้ายมาทำงานที่สิงคโปร์ ห้า พัฒนาเครื่องมือที่ให้ภาคเอกชนประเมินความพร้อมในการใช้ เอ ไอ หก สร้างศูนย์แลกเปลี่ยนความรู้ด้าน เอ ไอ ให้คนสิงคโปร์และผู้เชี่ยวชาญนอกประเทศได้มาเจอกัน เป็นพื้นที่ที่จัดกิจกรรมได้ตลอดทั้งปี เจ็ด เพิ่มปริมาณคอมพิวเตอร์ที่ใช้ประมวลผล เอ ไอ ผ่านความร่วมมือให้บริการคลาวด์ยักษ์ใหญ่ บริษัทผู้ผลิตชิปและเร่งเพิ่มจำนวน จี พี ยู ในประเทศ แปด วางโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีด้านความเป็นส่วนตัว เก้า สร้างแนวทางความปลอดภัยความเชื่อใจความรับผิดชอบของ เอ ไอ แล้วก็ สิบ ตั้งเป้าหมายเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ ระดับโลก เห็นไหมครับ สิงคโปร์ยังสามารถทำได้ อยากให้รัฐบาลไทย ร่วมกับภาคเอกชน แล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วม แล้วเราพัฒนาด้าน เอ ไอ เพื่อช่วยเหลือประเทศชาติ ช่วยเหลือประชาชนต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นแบบนั้น ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ